จะทำยังไงเมื่อ สี่ ปีในรั้วมหาวิทยาลัย เรียนยังไม่ทันจบตลาดแรงงานก็เปลี่ยนแล้ว ต้องบอกว่าในยุคที่ AI เปลี่ยนทุกอย่าง มหาวิทยาลัยต้องทำมากกว่าแค่สอนความรู้นะคะ แต่ต้องสร้างคนที่ฉลาดพอที่จะเอาชนะการเปลี่ยนแปลงได้ นี่คือโจทย์ใหม่ของการศึกษายุค AI ค่ะ จากรายงานของ World Economic Forum พบว่าในอีก ห้า ปีข้างหน้านะคะ โลกจะมีงานใหม่เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านตำแหน่ง แต่ก็จะมีงานเดิมหายไป เก้าสิบสอง ล้านตำแหน่งเช่นกัน แต่ไม่ต้องตกใจไปนะคะ งานไม่ได้หายไปไหนค่ะ แค่เปลี่ยนรูปแบบที่ต่อไปเราจะมี AI มาเป็นเพื่อนร่วมงานของเรามากขึ้น และสิ่งที่จะชนะ AI หรือปัญญาประดิษฐ์ได้คือปัญญาที่ไม่ประดิษฐ์ค่ะ ซึ่งหมายถึงปัญญาสัญชาตญาณที่เกิดจากความเข้าใจโลกและประสบการณ์จริง ซึ่งในรายงานยังแสดงให้เห็นอีกนะคะว่าคนยุคใหม่จะต้องมีทักษะสำคัญ ห้า อย่างด้วยกัน ทั้งเรื่อง AI และข้อมูล การคิดวิเคราะห์ ความคิดสร้างสรรค์ ความปลอดภัยทางข้อมูลและภาวะผู้นำค่ะ ศาสตราจารย์ดรวิเลิศภูริวัฒน์อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยให้มุมมองนะคะว่าด้วยเหตุนี้มหาวิทยาลัยเองก็ต้องปรับตัวด้วย การศึกษาแบบเดิมที่เรียน สองถึงสี่ ปีเน้นปริญญาความรู้ตายตัว อาจไม่ได้ตอบโจทย์โลกอนาคตอีกต่อไป ต้องเป็นการศึกษาแบบใหม่ที่เรียน หก เดือนเน้นทักษะและปรับตัวเร็ว และที่สำคัญนะคะ มหาวิทยาลัยจะต้องเปลี่ยนจากโรงเรียนเป็นโรงบ่มเพาะความฉลาด เพราะความรู้นั้นอาจล้าสมัย แต่ความฉลาดไม่มีวันล้าสมัยค่ะ หรือพูดง่ายๆคืออนาคตไม่ต้องการที่แค่คนที่มีความรู้เพียงอย่างเดียว แต่ต้องการคนที่ฉลาดพอที่จะเรียนรู้ตลอดชีวิตนั่นเองค่ะ